สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ แล้วก็ เจ้ายอดอัศวิน นะครับล็อกกี้คู่ใจของตี๋เล็ก วันนี้ มาทำหน้าที่นะครับเป็นพลขับ รอทางด้านของเสี่ยมอส คนขับหนุ่มรูปหล่อจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ กลับไปหว่านข้าว หลังจากที่ฝนตกมา หลายวัน นะครับ วันนี้ก็รับหน้าที่เป็น พลขับ มาวิ่งงานรอว่างั้นเอาง่ายๆนะครับ อยู่กับเจ้ายอดอัศวินนี่แหละ เดินทางมาถึงบ่อ หน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หน้างานก็อยู่ที่บ้าน พิมาย ตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยสิ บรรยากาศที่นี่เขาทำอะไรกันอยู่
มามันก็ถือหล่นโทรศัพท์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เสียกรมาเจอเสียกร วันนี้เสียกรมาวิ่งนี่ใช่ไหม
วอมาเล่นซื่อ
โอ้ยมาเรียนเนี้ย
วอมันลกมันติดมันจะมาได้ก็ไม่ยอมติดแดดจะได้ก็ยอมติด
<laughs> เอาแล้วครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นคันนี้โชว์ลีลาเด็ด แน่นอน ผู้ใหญ่จันสวัสดีครับ นี่ครับผู้ใหญ่จัน
มาทางน้ำมันไหนนี่เนี่ย
เฮ้ยวางยกถังน้ำมันก่อนนะวางกล้องยกถังน้ำมันก่อนนะ
ฮะ
วางกล้องยกถังน้ำมันก่อนนะ
ถังน้ำมันอันไหน นี่วะ
โอ้ยปวดดาก
เติมหรอบ่
วันนี้คือไม่คู่ เอาคือยกจังสั่งมันจะลงจังไหนเอา สองคนกันเลยเหรอ
เฮ้ยเจ้า เฮ้ยอย่าว่าสองคน
ว่างยกสองคนเหรอ
ยกนั่นสามคน
ของ
นี่เขาลงแห้งกูเห็นบ่
โอ้วันนี้วันอาทิตย์สีแดง สีแดงกันทั้งหมดเลย
จำหำตรงไปใส่ว่ะ
เพราะยังไงตั้มนะช่วงนี้ไปเอารถอยู่ นี่เบอร์ต้นๆเลยครับ202เอามาถึงครับเติมน้ำมันก่อนเลย เรียบร้อยครับ ตอนเติมไม่ได้ดู ฝั่งนู้นเป็นไง
อย่าง
วันนี้เสียก้อนนะครับส่งเข้าประกวด2คันวันแรก เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
ชักงูว่างมันอยู่เป็นดี
เสียกรจากบ้าน ยางทะเล นะครับแคนดงบุรีรัมย์ นี่ครับลูกแม่กาย เสียกรล็อกกี้175ส่งเข้าประกวด2คันนะครับวันนี้มาปะทะกับ195อีก คันนี้นครสามหลังเดก้านะครับเจ้ายอดอัศวินผมล็อกกี้ แล้วก็ของเสียหนุ่ยเนี่ยก็จะเป็นล็อกกี้นะครับ ซึ่งก็บรรทุกถังน้ำมันอยู่ฝั่งนู้น สรุปแล้ววันนี้นะครับ หน้างาน วันแรกของผม วันแรกของเจ้ายอดอัศวิน พร้อมๆกับตี๋เล็กเนี่ยก็มี1 2 3 4 5นะครับ5คันหลักๆอาจจะมีมาเพิ่มหรือเปล่าก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม กินข้าวหรือเปล่าเจ๊
กินแล้ว กินไป
ฮะ กินแล้วไปมันบ่ท่านกินสนอก
กินแล้ว คือตัว
เสียหนุ่ยกินข้าวไป
แล้ว
แม่นจะบอก
กินแล้วเขาก็ต้องกินเรา
อ๋อเหลือแต่เรากินยำแรงแต่นะ <laughs> อ้าวฝั่งนู้นเกิดปัญหาซะแล้ว ยกดำไม่ขึ้นครับ คนขับใหม่ด้วย มาเข้าเวรแทน เสียไม้ หลายๆคนที่ติดตามมาก็จะจำได้ครับ ส่วนคนนี้คงไม่ต้องสาธยายมากครับรู้หน้ารู้ตาคุ้นหน้าคุ้นตากันดี <laughs> บรรยากาศนะครับ ฝั่งของเสียกรก็กำลังแก้ไขอยู่ยกดำไม่ได้ ยอดอัศวินวันนี้ล้างมาอย่างเอี่ยมนะครับเสียมอสก่อนกลับบ้านนี่ จัดเต็มไว้เลย นะครับสุดยอดมากๆ วันนี้ผมใช้เดี่ยวนะครับวุ้นเส้นไม่ได้มาด้วยนะครับเบาะซ้ายนี่ว่าง เรียนเชิญนะครับ ผู้แสบผู้สาวอยู่ทางไหนอยากมานั่งรถน้ำตี๋เล็กเชิญเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่อย่าบอกวุ้นเส้นเด้อ นะครับอย่าบอกวุ้นเส้นแล้วกัน ถ้าบอกวุ้นเส้นนี่จบเกมนะครับ ฮะผมทิ้งท้ายไว้สั้นๆเท่านี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น ห้องน้ำนี่ก็จะต้อง หิ้วน้ำเข้าไปเองนะครับ ต้องใช้บริการตัวเองแบบบุฟเฟ่ต์ ก๊อกน้ำไม่มี ต้องหิ้วน้ำเข้าไป เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ